วันนี้นะครับ ดัม แดดเดียว ขอนำเสนอ ลูกแพะเลือดร้อยนะครับ พันธุ์พื้นเมืองเลือดร้อยเลยครับตัวนี้ แม่คลอดลูกเก่งมาก ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยแม่ไว้ เช้าขึ้นมา อีกวันหนึ่งเห็นคลอดแล้วครับคลอดเอง อยู่ง่ายกินง่ายครับ แพะพื้นเมือง ตัวอาจจะเล็กนะครับ แต่ว่า ถือว่าสวยครับตัวนี้ เลือดร้อยจริง ๆ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ แต่เขาง่ายมากครับ เขาเกิดเองแม่เขา คืออันนี้รู้ว่าจะคลอดนะแต่เราไม่รู้ว่าวันไหน แต่วันนี้เกิดการคลอดเองนะครับ ง่ายๆครับ อ่า คือสไตล์ของดัม แดดเดียวยึดถือเรื่องง่ายๆไว้ก่อนนะฮะ นะครับ อยู่ง่ายกินง่าย แม่ก็พื้นๆครับ ไม่สวย เพศเมียนะครับ ตัวนี้เพศเมีย ผมให้ชื่อว่าวันดีกันแล้วกันนะครับ เพราะเขาง่ายและสะดวกทุกอย่างนะครับ ฝากติดตามวันดีด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โดยดัม แดดเดียวครับผม สวัสดีครับ